อีกหนึ่งวิธีการดึงรากนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา ทำรากเพมหน้าไต้หวันนะครับผมจะเห็นว่ารากเขาชิดกันนะครับรากเขาชิดกันฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งเขาจะห่างเกินไปนะครับช่องไฟก็เลย ไม่ตรงนะครับช่องไฟก็เลยไม่เท่ากันนะครับต้องเอาให้ใกล้เคียงนิดนึงนะครับไม่ถึงกับเป๊ะๆนะครับผมจะได้ดูสวยงามนะครับผมคือขั้นต้นก็คือผมผ่านะครับผ่ารากอีกเส้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ผมใช้โดยวิธีการเอาลวดนะครับลวดดัดบอนไซเรานี่นะครับผมเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ ค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึงส่วนที่ตัดแยกออกมาอีกจุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ดึงมาอีกรากเส้นหนึ่งนะครับผมก็ให้ได้ช่องไฟนะครับแล้วก็ตัดลวดนะครับตกแต่งให้สวยงามนะครับตกแต่งแผลนะครับผม ก็จะทำประมาณนี้นะครับไล่ดูนะครับแต่ละรากแต่ละเส้นนะครับผมเส้นไหนที่เส้นใหญ่แต่ดูห่างเกินไปนะครับเราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมเพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับไอพอดบอนไซจิ๋วสวัสดี